สวัสดีครับ วันนี้ผมมากินรังผึ้งสดๆกัน
อ้าวซีนอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้จะทำอะไร
เอาไม่เป็นเลย
อ่าพูดไม่เป็นเอาแกะมาดู
ไปดูกัน
อ่า ดูดิ
กันดิ
ของชอบ
โอ้โอ้
ไหนดูดิมันคืออะไร
คุณก็แถมน้ำผึ้งไปด้วย
เฮ้ย เออนี่ไงเขาบอกเขาจะแถมให้อย่าพึ่งอย่าพึ่งแย่งกันเอาวางก่อนเอาวางตรงนี้ก่อนวางโชว์ก่อน ไหนเอาวางก่อนดูดิ อ่ะ นอนโชว์ก่อน
โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
รังผึ้ง
รังผึ้งชอบไหม ดู
กินมั่งหวาน
ฮะ
อืมทำไม
เฮ้ย โอ้โห
เออมากินรังผึ้งกันมาสดๆนะครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง โอ้โห เป็นไงฮะ
ไงเขาบอกว่าให้กลืนได้ด้วยนะ
อืมผึ้งเลี้ยงที่นอนเป็นไงน้ำผึ้งขวด
อะไรครับ
โอ้โหชอบจริงๆ เป็นไงฮะ สุดยอด
อืม
เป็นไงครับ
อืม
ไหนอ้ำนี้อ้ำ อ้ำ
เออ
อ้ำ
ไม่ออกเลย
อือหือ อ้ำดิ
อืม
อือหือ
อร่อยที่สุด
อือหือ
อืม สดสดเป็นจานครับผม
เอ็นใจผมเป็นไงบ้างครับ หวานไหม
หวาน
ชอบไหม
ครับ
อืมไหนอ้ำนี่อ้ำ
โอ้
อืม อ้ำอืม เป็นไงบ้างครับ เป็นใจครับผม อืม อ้ำ
สวัสดีครับ